เอาละครับผมก็สวัสดีครับผมอันนี้ชุดตัวเดิมนะฮะก็พอดีเปิดถ่ายในวันเดียวกันครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BOOMER Channel ครับผมพี่ๆน้องๆชาวไทย ชาวต่างชาติชาวนู่น ชาวนี่นะครับผมก็วันนี้ เรามีการ์ดนะครับผมเป็นการ์ด ที่ไม่เกี่ยวกับวันพีซละอันนี้ก็คือเป็นการ์ด Reborn นะครับผม ปึ้ง ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นใบไหนกันนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ดูๆมาคือเอาจริงคือช่วงนี้กระแสของ Reborn ซีซั่นใหม่กำลังจะมา ผมก็เลยเออซีซั่นใหม่ใช่ไหมเอออันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเออคือผมชอบดู Reborn อยู่แล้วแล้วดูมานานตั้งแต่เป็นจอสี่เหลี่ยมเลยแล้วตอนนี้ก็ เหมือนจะกลับมานะครับผมแล้วก็เลย ได้ไป ดูร้านญี่ปุ่น สั่งซื้อสั่งซื้อออนไลน์มานะครับไปซื้อร้านญี่ปุ่น มาเราก็เลยแบบว่าคือเราชอบอยู่แล้วเราเลยซื้อการ์ด อยากซื้อการ์ดมาเก็บ เผื่อได้การ์ดดีๆ ในตอนที่คนยังไม่ไม่เล่นกัน เห็นกันนะครับก็เลยมาจะเลยชวนทุกคนมามาแกะด้วยกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับมา มาเริ่มเลยเมื่อกี้เปิดวันพีซไปแล้วก็เลยถ่ายไปแล้วก็โอเคถ่ายต่อไปเลยเพราะว่ายังไงมันจะได้ไม่ต้อง มาไอ้นี่ทีเดียวตัดเดี๋ยวค่อยตัดทีเดียวเลยยาวๆนะครับผมนี่ครับ อันนี้มาเปิดให้ทุกคนดู เป็นการ์ด Reborn นะครับผม เห็นไหมเป็นของค่าย บูชิ Bushiroad อะไรนะครับ Bushiroad ใช่ป่ะผมอ่านถูกป่ะ นั่นแหละ เราแกะจากผนึกเลยเมื่อกี้ ปลดผนึก ดูไป อู้ เดี๋ยวผมนับให้ว่ามันมีกี่ซองในนี้น่าจะมีประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้ยเท่ากับเอ่อ Solo Leveling เลยอะ แต่ที่ผมเลื่อนๆดูนะคือก็ ยังไม่ค่อยมี ผมยังไม่รู้เลยอะว่ามี แลอ๋อมี เอส เอส พี เอส พี วี อาร์ วี อาร์ อาร์ บี อาร์ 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 แล้วก็ เอ็น ก็คือ อาร์ อาร์ ก็น่าจะ ดีสุดมั้ง มา กล่องละสิบซองนะครับผม กล่องละสิบซอง แต่ก็ไม่รู้การันตีอะไรนะก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับผม มาซองแรกกันเลย เรารีบมากช่วงนี้ อู้ มันเป็นการ์ดเกมด้วยหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่กล้าแบบเปิดอย่างนี้เลยอ่ะมันดูมันดูสวยอ่ะ อุ้ยฮิบารินะครับผมใบแรกมาก็ฮิบาริเลย เฮ้ย อันนี้มาก็เป็นไอ้นี่แล้วป่ะ ตรงนี้มันดูตรงไหนวะ อ๋อนี่แรแรแรฟอย อันนี้เจ้ามาเหล็กป่ะ นี่ นะครับผมเดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาแยกทีหลัง นี่ โอเค เฮ้ย การ์ดสวยนะ เป็นการ์ดแบบสะสมได้อะ เป็นของญี่ปุ่นด้วยแหละ ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ มันมั่นใจได้ เพราะว่าเขาเป็น original สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วอะเนาะ เมื่อกี้มันเป็นอันที่เท่าไหร่วะ ใบนี้น่าจะเป็นสุดท้าย ปึ้ง ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็กลายเป็น โอชิยามาโตะนะครับผม ก็เป็นโยน <laughs> อันนี้เป็นอะไร เอส พี หรอ เอส พี แล้วก็จะมี เอส เอส พี อีก มันคือใบที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเทสตรงนี้ โอ๊ย หัวแล้วปวดหัว ขอได้ตัวหลักๆหน่อยเถอะ อ่ะ น่าจะเป็นใบที่ เฮ้ย อันนี้มาสุดท้ายวะ เฮ้ย มันสุ่มมาเลยวะทุกคน ป๊าบ ขึ้นซื้อนะ เอ้ย นี่ ใบนี้ อันนี้เป็นการ์ด rare นะครับ วิ rare foil ก็สวยอยู่นะ เอส พี ก็สวย แต่ เอส พี ออกไปแล้วว่ะ เอส พี ก็คือ Special แต่ เอส เอส พี Super Special ปึ้ง หุย อันนี้คืออะไรอ่ะ อาร์ อาร์ หรอ นายท่านซึนาโยชิ แต่พูดแล้วก็คิดถึงคนพากย์นะครับ นัท ใช่ เอ่อ น้าติ๋มใช่ไหมครับ ที่พากย์เป็น Reborn นะครับ เอ่อ พากย์เป็น เอ่อ ซึนะนี่คนนี้ ก็คิดถึง คิดถึงเสียงซูเนโอะ คิดถึงเสียงของ เอ่อ ชอปเปอร์นะ วันนั้นผมก็ช็อกอยู่เหมือนกัน เพราะผมก็เป็นคนติดตามการ์ตูนเยอะนะครับ แล้วก็เสียงของน้า น้าติ๋มเขาก็แบบ เออ มันเข้ากับหลายๆตัวละครนะครับ เฮ้ย เข้ามาก็ซึนะโยชิเลย เปิดมา ครับ ปึ้ง และใบนี้ก็คือการ์ด rare ปกตินะครับ เฮ้ย เราไม่เจอพระเอกเลยว่ะ ยังไม่เจออัศนีด้วยยังไม่เออยังไม่เจอนี่เลยแลมโบ้อะ แลมโบ้ยังไม่ออก หรือเราเปิดซองกล่องต่อไปเลยวะเปิดกล่องต่อไปเลยก็ได้ณตอนนี้ผมว่าสำหรับคนที่มาซื้อเปิดตอนนี้ก็น่าจะราคาขึ้นแล้วมั้ง อุ๊ย อันนี้คือ อาร์ อาร์ นะฮะฮิบาริ คือผมชอบฮิบารินะถึงแม้จะออกมาน้อยก็เหอะแต่แบบรู้สึกว่าแบบเออเท่อะ จริงๆก็อยากจะเปลี่ยนกล้องเหมือนกันนะแต่กล้องใหญ่แล้วมันแบบมันใหญ่มากอะ อันนี้คือเหมือนไฟมันไม่พอได้ละ อันนี้วาเรียนะครับผม เฮ้ยเราได้แต่ฮิบาริว่ะ กล่องนี้มีแต่ฮิบาริหรอ อันนี้เป็นการ์ด rare ธรรมดานะครับเป็นการ์ด rare มันมีแร อาร์ อาร์ แล้วเมื่อกี้ เราเปิดต่อเลยก็ได้นะ จริงแล้วหกนาทีเอง และปุ้งเฮ้ย พระเอกมาแล้วเป็น อาร์ อาร์ ครับผม เรียบร้อย อาร์ อาร์ ออกแล้ว ไปตำกันได้นะครับตามแอปต่างๆนะฮะผมก็ไม่บอกแล้วกันว่ามาจากที่ใดเพราะไม่มีสปอนเซอร์อย่างใดๆ เฮ้ยแต่การ์ด Reborn ก็สวยนะจริงเฮ้ย อันนี้มันเป็นในฉาก เห็นไหมเคยเคยดูใช่ไหม ปั๊บนี่พอบ่นปุ๊บคุณแลมโบ้ออกมาเลยครับ นี่ คุณแลมโบ้ตอน ตอนหนุ่มนะฮะคุณแลมโบ้ตอนหนุ่ม เป็นการ์ด rare นะครับผม เอส เอส พี ต้องมาละ แต่ เอส พี มาแล้วไงแต่ เอส เอส พี ยังไม่มา น่าจะไม่มาละ ดูจากไปท้ายกันเลยอ่า ใบที่สาม นี่วาเรีย นี่ครับเอ่อ ชื่ออะไรนะ บาคุรันใช่ป่ะเบียคุรันเบียคุรัน อันนี้ก็คือเป็นการ์ด rare นะฮะโอเค เบียคุรัน ว้าว จบไปแล้วกล่องหนึ่งสิบซอง ไปต่อเลยดีกว่าผมว่า เดี๋ยวถ้าผมเอาวางไว้มันจะกลายเป็นว่า ผมจะอยากเปิดซะอีก ผมเก็บไว้หมดเลยทั้งกล่องทั้งซองทั้งอะไร ถ้าหนูไม่มากินซะก่อน ไป กล่องต่อไป โอ้จอมป่วน Reborn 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 มาแล้วอันนี้ก็คือซองต่อไปนะครับผม เมื่อกี้ก็สิบซองแล้ว อันนี้ก็สิบซองเหมือนกัน มานับก่อน เดี๋ยวเผื่อเขาให้มาด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเคพัน คิว ซี ไปเปิดกันต่อนะครับผม อันนี้กล่องที่สองนะ กล่องละสิบซอง อังโกบาเรโน เอ่อเอ้ย อย่าบอกว่ากลุ่มของ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มาเล่ลิงใช่ไหมมาเล่ลิง family จะ มาครบหรือเปล่าเนี่ย เบียร์คูรันมาไปแล้วเมื่อกี้ การ์ดแรนะฮะ ยังดีนะมีภาษาอังกฤษให้อ่านชื่อหน่อย ไม่งั้นผมจำไม่ได้นะ ผมไม่ได้ดูนานแล้วนะ ไม่ได้ย้อนดูนาน ปึ้ง ปึ้งเฮ้ยซึนะ พระเอกซ้ำป่าวะ วองโกเล่ family เป็นการ์ด R นะครับเฮ้ยเมื่อกี้ภาษาซ้ำอ่ะ อ๋อไม่ซ้ำนี่เย้คนละอันอันนี้มัน อาร์ อาร์ นี่ R ใส่ซองหมดไม่รู้ เอ้ยผมว่าไม่แน่ เอส เอส พี อาจจะมาก็ได้นะ ทุกคน เหมือนตอนเราเปิด Solo Leveling เฮ้ย อันนี้ อาร์ อาร์ นะฮะ อาร์ อาร์ ออกแล้ว เฮ้ย แต่มันจะไม่มีแบบพวก อาร์ อาร์ ดาว เอส อาร์ ดาว อะไร S อะไรอย่างงี้หรอ เอส ซี อืมครับ ชนะ โอเค เปิดมาก็ เฮ้ย ใบนี้เหมือนได้แล้วนะ ใช่ป่ะ กล่องเมื่อกี้เราได้ไปแล้วนะครับใบนี้ ไปกันต่อ อืม ไอ้ที่แบบว่านี่ก็เอามาเป็นสปอนเซอร์ได้นะฮะ มาเป็นสปอนเซอร์ผมได้นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้หนุกๆนะ อ่า นี่วาเลีย คนนี้ก็จำไม่ได้แล้วชื่ออะไร ผมใส่ซองหมดอะ ไม่รู้ ทุกใบมีค่าสำหรับผม ที่เป็นฟอยล์ เมื่อก่อนนี้ไม่ใส่เลยอะ การ์ดอะไรนะ summoner อะ ไม่ใส่เลยอะ ย้อนวัยเด็กกัน ย้อนวันวาน ปึ้ง อืม รู้สึกว่าเราจะได้ เยอะนะเนี่ย อ่า ฮิบาริเนี่ย ค่อนข้างที่จะมาบ่อยนะเราอะ ฮิบาริเนี่ย แต่ว่าเราจะหมดแล้วนะ เหลืออีกสี่ซองแล้วนะ มาหน่อย เอส เอส พี ซะหน่อยสักใบหนึ่งมา อันนี้สั่งมาจากญี่ปุ่นนะฮะ ปึ้ง โอ้ยเบนนี้มีเลี้ยวอ่ะ แลมโบ้อะ แลมโบ้ตอนหนุ่ม แลมโบ้หนุ่มมีแล้ว สิบสองนาทีอ่ะ อ๋อ มันอาจจะเยอะด้วยป่ะ พูดเยอะ ไม่ใช่ว่าแกะเยอะ ซองเยอะ พูดเยอะ ปึ้ง ปึ้ง เฮ้ย รีบอน รีบอนเป็น อาร์ อาร์ ครับ เฮ้ย อาร์ อาร์ ออกมาสองใบต่อกล่องเหรอ รีบอน อุ้ย รีบอน ได้รีบอน มาคู่กับซื้อนะเลย อันนี้ ซันซัด อืม ซันซัด ผมก็นี่ชิมเก็ตกว่ากาตจีอูกูกระดาเรวะ พูดมั่วครับ ไม่ไม่ไม่ เอาฟีลลิ่งนี่ใช่ ปึ้ง และ เอ๊ะ อืม มันชื่ออะไรวะ ผมลืมแล้วเมื่อกี้อ่านไปอยู่ อันนี้ลูกรัก ลูกรักคนเขียนนะ ดีทุกอย่าง บทดีทุกอย่าง ปานวารี กระบวนท่าสิพ่อ มังกร และ จบที่ใบนี้นะ เป็นการ์ด อาร์ อาร์ ซึ่งใบนี้ S กล่องนี้ เอส พี ไม่ออกนะทุกคน แสดงว่า เอส พี เหมือน เหมือนวันพีซเลย เอส พี ไม่ได้ออกง่ายๆ แต่กล่องเมื่อกี้ เอส พี ออกก็คือใบ เดี๋ยวเรามา เอ่อ เปิดให้ดูก่อน อืม เอส พี เมื่อกี้คือใบ อันนี้ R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  อันนี้ อาร์ อาร์ อันนี้ R อันนี้ซ้ำ อันนี้ซ้ำ แสดงว่า เอส พี ที่เราได้มามีใบนี้ใบเดียวนะครับ ที่เป็นการ์ด super rare ของเราที่สุด super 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 ใบนี้ นะฮะ คนเห็นว่าอันนี้จะเห็นชัดขึ้นมา มันอาจจะสีไม่ชัดหน่อย เพราะว่ามันเป็นกล้องโกโก้นะครับผม ก็วันนี้ โอ้โห ผมจะบอกได้เลยว่า คือมันสวยนะ ถ้าหากว่าแบบดูกันจริงๆอะ texture คือแบบที่ผมจะบอกว่าไฟมัน ไฟมันแบบ ข่าวก็ โอเคก็ตอนนี้ประมาณนี้แล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ์ดของ Reborn นะครับผมก็ สวย ผมบอกเลย เอส พี สวย มันก็ไม่ได้ว่าจะเจอกันง่ายๆแล้วก็ตอนนี้ราคาก็น่าจะขึ้นแล้วล่ะเพราะว่า คนก็น่าจะไปตำกันแต่มันออกแล้วก็ออกเลยแล้วหมดแล้วหมดเลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ ว่าจะเหมือนของ One Piece ไหมอะไรนี้นะครับเฮ้ยแต่ก็ถือว่าเราได้การ์ดสวยๆเยอะเราได้เก็บนะครับก็ถือว่า ซื้อกล่องหนึ่งก็คงจะได้แบบ ได้ได้ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ แล้วแต่ดวงของท่านผู้ชมนะครับแต่ก็ผมว่ามองว่าแบบ สวยนะ สวยทุกใบเลยมัน มันน่าเก็บอะสำหรับ สำหรับผมหรือสำหรับคนที่ชอบนะครับก็ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมยังไงก็ ฝาก ช่องเล็กๆของ ผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะฮะยังไงถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยอันนี้ก็ อาจจะไม่ได้เอาความรู้อะไรมาใส่เท่าไหร่เดี๋ยวคลิปคลิปต่อๆไปเราจะ ไปเอาความรู้มาแต่จริงๆกราฟมันมาไวอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้มีกลุ่มเพื่อนที่ เอ่อถามได้ตลอดบางทีเราเกรงใจไม่กล้าทักไปถามอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ตอนนี้ก็มีเท่านี้ แล้วเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมาเปิดการ์ดสะสมของเราโอ้โหแต่มันเยอะอะถ้าหากว่าเปิดมันต้องแบบ เปิดทีละเรื่องอะนะว่าแบบว่าเรามีอะไรสะสมบ้างเดี๋ยวค่อยๆ แบ่งไปทีละ อี พี ละกันว่าจะเป็น อี พี ไหนแบบของอะไรบ้างว่ามีการ์ดสะสมแรๆอะไรบ้างที่ผมไม่ได้เอามาเปิดในช่องแล้วก็ซื้อมาสะสมอะไรแบบนี้นะครับยังไงวันนี้ก็ ผ่านไปนานละขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อที่จะเป็น กำลังใจให้ผมนะฮะแล้วก็ถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามาก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมผมพร้อมที่จะ คุยกับทุกคนแล้วก็ อาจจะทำคลิปเพิ่มนะฮะแล้วก็มีอะไรปรับปรุงก็บอกได้ผมจะได้เข้ามาปรับปรุงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับลาก่อนครับครูจอมป่วนรีบอน ปุ่มอยู่ไหน